สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PSRMX นะครับ TTA 3 m ม s ิชชั่นที่15าทำเลยไม่รอช้าแล้วรีบนะครับ TTA ได้ข่าวมาว่าแม่งมีหลายมิชชั่นมากโอเคฟังเคลินี้ดีกว่าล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 าวันนี้เราจะมาทำมิชชั่นที่มิชชั่น S กันนะครับมิชชั่นที่15เออ โอ๊ยตำรวจโอ๊ยเกือบไปแล้วโหอยู่ไกลวะอ่าถึงแล้วนะฮะโอ้โหแม่งรถเต็มเลยโอเคฮึ้ชช์อืม Chaperone. Chaperone. Hey, Maria, move your butt. Dumb does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What are you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money. Well, you don't think I had a conversation, do you? Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. แม่ให้ขับรถลิมูซีนอย่างแน่เลยไอรถยาวๆนั่นกูว่าและขอพาผู้หญิงไปด้วยนะฮะฟังขึ้นนี้ดีกว่าโอ้แมวเพลงนี้ไม่หนุก เออฮ้ย,ยตำรวจขับรถแล้วของมึงเนี่ยไฟเลี้ยวก็ไม่ให้เอออยู่ไกลวะเนี่ยเฮ้ยรถบัสโอ้ยยิยงอะไรกู อาถึงแล้วใครวะสำาเนียงโคตรอเมริกาโนเลยเหมือนคนเม็กซิโกหรืออิตาลีนะครับ

โอ้หลไม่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 มเฮ้ยเฮ้ยไม่โอ้ยลงจากรถเราเร็วอีกอีกอีกกระี่เร็วโอ้ยอืจบเลยครับจบโอเคเดี๋ยวผมจะกอไปตอนมาถึงตรงนี้โอเคแล้วกันอ่า โอ้ยมันจะยิงอะไรรถกูนักหนาวะม,มันไส้ย,ยิงรถกูได้ะจะไม่เปทางนั้นอีกแลเี้ยนะครับเรียนรถไม่ควม่มอีกเฮ้ยหลบหน่อยโอยเออเลยนี่รัดแม่งเลย ึงแล้วนะค,คุณเทมก็เพลงกำลังสไตล์เออได้ได้ได,ได้มันบอกให้เรารอนี่นะครับชักช้าวะ่ะอ้าวไปไม่ได้ ต่อก mm ็ไ hmm. ด <co> ้วะอ้าวเฮียตำรวจแม่งมาอีกโอ้อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้เร็วสิโธ่ต้องฆ่าตำรวจใช่ไหมเนี่ยเร็วเร็ว นี่นี่นี่โหปืนแม่งเต็มเลยว่ะอยากเก็บว่ะโอ้โหแม่งเล่นรถสปอร์ตเลยโอ้โหอ,โอไม่ตามมาละโชคดีเพลงโคตรให้เลย Portland i l e e l เฮ้ยเลย โอ้ยมันมาแล้วชนชนชนจะเบียดทำไมวะเนี่ยโอ้ยรถแม่ก็อืดได้ใจเลยเร็วดีมันจะถึงแล้วไอ้ตำรวจมันกล้าเข้าบ้านคนอื่นอะอันเนี้ยบุกเข้าบ้านมาเลยนะ oh you know i enjoyed myself for the first time in a long while you you treated know, me really good cool with respect and everything I just ก็เสร็จแล้วนะครับพิชชั่นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้15มั้งแหละขอบคุณนะครับที่รับชมด้วยนะครับออไม่น่าเสียงอะไร <c oughs> ช่างมันโอเคขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม